ไปทุกคน ในตอนนี้ก็สาวพิมพ์ก็พร้อมแล้วเนาะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เอาไปจับปลาของเพิ่นเนาะ มีกระตาแล้วก็ขู่น้อยบ่
โอ้โห
กระตากับขู่น้อยเนาะ สาวพิมพ์สิไปไส
ไปจับปลา จับปลาคอนพี่น้องไปเด้อไปสิไปนำ
สิไปเอาปลาขอนเนาะ พวกเราสิไปเอาปลาขอน ไปเอาอยู่ ทงไฮ่ทงนาพุ่นแหละทุกคนเลย
นะ
อยู่ทงหน้าของสาวพิมพ์เนาะบ่อนไปเอาปลาขอนก็ได้ เห็นลายบ่อนอยู่บ่
เดียว
เห็นบ่อนเดียวเฮามาลุ้นกันทุกคนว่ามันสิมีหน่อยมีลายส่ำใดเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงๆทุกคน
ถ้าลงงงงง
สีเขียวอุ้มทุ่ม
โอ้ยสบาย
อากาศปลอดโปร่งทางนี้เนาะ
ถ่ายคลิปว่าบ้าน
อยู่กับธรรมชาติทุกคน ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนา ทางนี้ก็เขากำลังซุ่ม สอดเบิดเลยแหละทุกคนเลย เขาสอดแล้วเนาะใกล้สิได้ฮอดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วแหละเนาะสำหรับทางนี้ ทางใดเกี่ยวเขาแน่แล้วก็คอมเมนต์บอกสมัยแน่เนาะ ให้ได้มีปลาขอนนะ
จะฟัง
ให้ก็ขาม เพิ่นว่าสิไปเอาบ่อนไห้ก็ขามบ่อนสาวพิมพ์ขึ้นไปกินมะขามมื้อก่อนหั่นทุกคน พาสาวพิมพ์ไปทวนความจำเนาะ กกมะขามกับเถียงนาน้อยคอยหัก
ปลา
มีบ่
นี่ มีการ
อ๋อนี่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  ทุกคนเห็นปลาบ่ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้เบิ่ง
ปลาปลา
นี่นี่นี่
เอาเอา
ปลารดนะ
ไปสิ ไปสิเอาวันนี้ สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้มาพบกับ
ทุกคน เบิ่งหลังจากที่ว่า
เอาปลาแล้ว
ไปเอาปลาขอนเนาะมาสิให้เบิ่งปลา ปลาก็ได้บ่หลายทุกคนเลยแถมเกิบกะขาด ทั้งเจ็บทั้งเหม็น
เกือบกะ เกือบกะขาดปลากับบัลาย
ตอนมามาอย่างสวยนะตอนเมื่อก็คือสภาพคือที่เห็นนี่แหละทุกคนเสือกับม่อมแม่มมึงท่านได้ล่างไล่ๆเลยเนาะบ่มีน้ำล่าง เนาะ
น้ำแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำเหี่ย ปลาก็ได้หน่อยแถมยังเกือบขาดอีกเนาะ
แถมยังเกือบขาดอีกพร้อม
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าคนถือเกิบอย่างแท้
คนถือเกิบเพิ่นว่า
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถือเกิบ แบบนี้บ่แม่นถือเนาะแบบนี้เขาเอิ้นว่าถือเกิบ ถือเกิบตรงแบบนี้ แล้วก็เกือบช่วยๆพร้อมนี้
เกือบสวย
ปลากับบ่ได้ทุกคน
สวยจนขำพี่น้องเอ้ยบ่าวนก บ่าวนกของเราโอ้โหเห็นบ่
ปิดแล้ว